เสน่ห์ของมันคือแบบว่าคนรวยก็กินคนจนก็กินอะไข่ไก่เนี่ย ถ้าคุณเลี้ยงไก่ไม่ให้ตายได้คุณก็อยู่ได้ ในการแข่งขันทุกอย่างเลย ผมจะไม่ใช้ชื่อยู แปดริ้ว ผมดังมาก็ไม่ได้ขายไข่ไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ถ้าเกิดอภิชาติฟาร์มดังมาเนี่ยอย่างน้อยๆผมก็ได้ขายไข่ ก็ขายได้ ก็จะประมาณ 3-4 แสนนะครับ ก็ขายไม่พอขายครับ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนครับ
<laughs> คำตอบก็คือไม่รู้ ใช่ ผมเลี้ยงไก่ก็จริง แต่ผมไม่รู้ ครับ สวัสดีครับ ผมสรัญยูอ่อนใจเอื้อหรือยู แปดริ้วอภิชาติฟาร์มครับ อภิชาติฟาร์มมาจากชื่อพ่อครับ ธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจสานต่อมาจากพ่อครับ ผมทำเป็นรับช่วงต่อจากพ่อ มันเริ่มต้นด้วยจากพ่อแม่ปลูกฝังครับ พ่อแม่ปลูกฝังให้ผม เหมือนโดนบังคับไปแหละครับตอนเด็กๆอ่ะ ผมกลับจากโรงเรียนมาผมก็ต้องมาทำงานต่อ การจัดการในเล้าเกี่ยวกับในเล้าละผมเป็นคนจัดการหมดเลย ส่งอาหารไก่ส่งไข่เงี้ยผมทำเองตั้งแต่เด็กเลยครับ ง่าย พอผมทำตั้งแต่เด็กตอนนั้นน่ะเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่พ่อแม่บังคับอ่ะมันคืออะไร แต่ผมยังไม่รู้ พอเราโตมาเราถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เขาบังคับอ่ะมันคือประโยชน์ในวันเนี้ยที่เราได้รับเนี่ย คือว่าอะไรมันก็ง่ายไปหมดอ่ะก็ทำผมทำเป็นหมดทุกอย่าง เสน่ห์ของมันคือแบบว่าคนรวยก็กินคนจนก็กินอ่ะไข่ไก่เนี่ย มันดังเพราะรุ่นผมผมชอบเล่นของเล่น เล่นพวกแข่งรถแข่งเรือ อะไรที่เกี่ยวกับความเร็วอะผมเล่นหมดเลย ผมชอบ เนื่องจากเด็กๆอาจจะไม่ค่อยได้เล่นมั้งโตมาเลยเล่นเยอะ แล้วก็ผมก็ใช้ชื่ออภิชาติฟาร์มเนี่ยในการแข่งขันทุกอย่างเลย ผมจะไม่ใช้ชื่อยู แปดริ้ว เพราะผมคิดว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไร ผมดังมาก็ไม่ได้ขายไข่ไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ถ้าเกิดอภิชาติฟาร์มดังมาเนี่ยอย่างน้อยๆผมก็ได้ขายไข่ เล่นเหมือนเล่นแฝงธุรกิจอะเล่นแล้วให้มันได้ประโยชน์กลับมาบ้าง ไม่เล่นแล้วแบบเล่นไปเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรกลับมาอะไรครับ ผมใช้อีซูซุทั้งบ้านเลยครับ ถอยมาใหม่ล่าสุดเนี่ย 2024 เนี่ยถอยมาใหม่ๆเลย2 หรือ 3 คันนี้แหละจำไม่ได้แล้วครับ ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันปัญหามันน้อยอ่ะก็เครื่องยนต์กับช่วงล่างเนี่ยครับมันดีเพราะมันต้องทนด้วยแล้วมันเครื่องยนต์มันต้องแรงด้วยและทนด้วยเพราะว่ารถหนักเครื่องยนต์ไม่ดีก็กินน้ำมันถ้าเกิดว่าอืดๆเนี่ยพอจะลอยตัวได้เนี่ยมันก็กินน้ำมันครับผมก็ใช้อีซูซุผมใช้เครื่อง3,000หมดเลย สดแน่นอนครับเพราะผมผลิตเองควบคุมคุณภาพเองเหมือนแบบว่าไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางจากฟาร์มถึงมือผู้บริโภคเลยสดใหม่แน่นอนสมมติวันเนี้ยไข่ออกมาพรุ่งเนี้ยถึงมือลูกค้าแล้วอ่ะมันจะไม่สดได้ไง แรงขับเคลื่อนก็ต้องมาจากพ่อจากแม่ครับพ่อแม่ผลักดันครับพ่อแม่ผลักดันก็บังคับอะไรเขาก็อยากให้เราทำธุรกิจนี้ต่อเหมือนที่เราอยากจะให้ลูกเราทำต่ออย่างเงี้ยครับมันก็ feel ประมาณนี้แหละครับพ่อแม่ผลักดันมาแล้วเราพอเรามาถึงจุดหนึ่งที่เรามาบริหารเองมาทำเอง แล้วมันเห็นเม็ดเงินเข้ามาพอเราได้เงินปุ๊บอะเราก็อยากทำมันไง เราอยากเล่นอะไรอยากทำอะไรเราก็ได้อย่างที่เราตั้งใจสมมติว่าเราเลี้ยงไก่เนี่ยทำธุรกิจเราเนี่ยกำไรเดือนนึง2 ล้าน3 ล้านเราอยากเล่นอะไรเราก็ได้เล่นอยากทำอะไรเราก็ได้ทำเงี้ยครับมันเลยแบบว่าถ้าเราทำงานได้เงินอ่ะเราก็จะมีแรงผลักดันในตัวอยู่แล้วครับ